สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ ครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้เรานะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวมีนลัคนามีนจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ราชินีถือถ้วย Six of Cups แล้วก็เป็นไพ่ The Hermit Nine of Wands ใบสุดท้ายแถวบนได้เป็นไพ่ King ถือเหรียญครับทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่เนี่ยจะเป็นแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร อิทธิพลของชาวมีนลัคนามีนนะครับตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเดินโคจรมาอยู่ในภพเรือนปุตตะนะครับหมายถึงชาวมีนลัคนามีนนั้นได้ตำแหน่งเป็นราชเกณฑ์ดาวประจำตัวเนี่ยถือว่าได้ตำแหน่งราชเกณฑ์เลยถือว่าตำแหน่งที่ดีนะครับมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังสิ่งดีๆได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยทำให้ชาวมีนลัคนามีนมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีแต่ชาวราศีมีนนะครับก็อาจจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยเพราะดาวพุธเนี่ยเดินโคจรนะครับตกในภพเรือนมรณะที่ผ่านมาแล้วตอนนี้กำลังเดินโคจรไปอยู่ในเรือนสุภะดูเหมือนมันจะมีโอกาสมีอนาคตที่ดีในช่วงครึ่งหลังแต่ว่าดาวพุธกับดาวอังคารเนี่ยโคจรติดหนึบกันเลยนะครับมันก็เลยอาจจะยังคงต้องระมัดระวังอยู่บ้างเล็กน้อยในเรื่องของอารมณ์และคำพูดกับความรักความสัมพันธ์เวลาเราพูดจาเจรจาติดต่อสื่อสารกันและกันอาจจะต้องพยายามค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับอาจจะดูเหมือนกับมีปัญหาในเรื่องของความแบบไม่เข้าใจกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็คงจะต้องค่อยเป็นค่อยไปอย่างที่บอกมีไพ่ The Hermit คือใช้สติในการตัดสินใจในการคิดเพราะว่าดาวประจำตัวได้ตำแหน่งราชเกณฑ์เนาะยังไงเราก็ยังต้องใช้สติใช้ความคิดในการตัดสินใจบางครั้งเราอาจจะมีความรู้สึก ยากลำบากต่อปัญหาที่เกิดขึ้นแต่ไม่เป็นไรแค่เราอาจจะต้องเปิดใจยอมรับความรู้สึกสิ่งดีๆควีนถือถ้วยนะครับอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นมีโอกาสที่จะเติบโตและพัฒนาได้จาก Six of Cups เกิดขึ้น Six of Cups หมายถึงความรักความสัมพันธ์ที่ได้รับการใส่ใจการดูแลหรือการให้ใจกันและกันมากขึ้นหรืออาจจะแปลว่าความรักความสัมพันธ์ที่เคยเจ็บปวดหรือผิดหวังร้าวรานในอดีตอาจจะค่อยๆคลี่คลายแก้ไขได้และทำให้ความสัมพันธ์นั้นกลับมาดีกันนะครับหรือกลับมาสานสัมพันธ์ต่อกันได้อันนี้มันมีเกณฑ์และมีแนวทางอยู่แต่ เราต้องใช้สติใช้ความคิดในการตัดสินใจมากขึ้นและเวลาพูดเนี่ยควรที่จะต้องพูดให้ตรงกับใจด้วยนะไม่ใช่แบบเออพูดไปแบบไม่ถนอมน้ำใจพูดไปแบบตัดบทพูดไปแบบไร้เยื่อใยแบบนั้นก็ไม่ดีนะครับเพราะมันจะเป็นวิวาทะในเรื่องของคำพูดอารมณ์สิ่งต่างๆได้อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับเพราะดาวคู่เนี่ยถูกดาวอังคารกุมพุธกับอังคารเนี่ยเป็นวิวาทะคู่วิวาทะเลยเพราะดาวพุธเป็นดาวคู่ของเรานะเราจะเกิดวิวาทะกับคู่ได้ง่ายนะอันนี้เราก็ต้องแบบเออไม่ต้องต่อความยาวสาวความยืดไม่ต้องต่อปากต่อคำเงียบได้เงียบไปก่อนเพราะไพ่ The Hermit คือการเงียบสงบการแบบอยู่กับตัวเองคิดและทบทวนกับตัวเองนะครับพยายามมีความรู้สึกดีๆให้กับกันและกันมอบสิ่งดีๆให้กับกันและกันหรืออาจจะต้องแบบ take care ใส่ใจดูแลกันและกันให้มากขึ้น คิงถือเหรียญควรที่จะต้องประคับประคองความสัมพันธ์ให้มันอยู่ในร่องในรอยมากขึ้นนะครับเพราะว่าคิงถือเหรียญเนี่ยเป็นราชาของธาตุดินเนาะใช้ความอดทนความมั่นคงต่อสถานการณ์สิ่งที่เกิดขึ้นคุณก็จะผ่านอุปสรรคและปัญหาที่ยากลำบากไปได้นะครับเนาะทีนี้เรามาดูกันต่อ คือภาพรวมเนี่ยถือว่าดีกว่ากลางเดือนที่แล้วแน่ๆนะครับไม่ใช่อยู่อยู่ในช่วงต้นเดือนแน่ๆนะครับในคลิปที่แล้วคลิปนี้ดีกว่าแน่ๆนะครับแต่มันก็ยังคงมีอะไรที่ต้องระมัดระวังอยู่บ้างในเรื่องของคำพูดอยู่เหมือนกันนะครับทีนี้เราไปต่อกันเนาะไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่ The Magician สิบเหรียญ เจ็ดถ้วย สามไม้ใบสุดท้ายโอ้ห้าไม้อิทธิพลใต้สำหรับสองถ้วยนะครับโอเคมาละสองถ้วยสองถ้วยกับสิบเหรียญมาบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่แบบ แค่ใบใดใบหนึ่งก็ดีมากๆแล้วนี่สองใบเลยแสดงว่าความรักความสัมพันธ์ยังไปต่อได้แน่นอนความรักความสัมพันธ์นี้ลงตัวแน่นอนความรักความสัมพันธ์มั่นคงเติบโตพัฒนาไปต่อได้อย่างดีเลยสำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนนั่นเองนะครับบอกเลยว่าความสัมพันธ์มันมีโอกาสที่จะ ไปต่อได้มากๆเลยขอให้เราพยายามหันกลับมา ทิปทบทวนคิดและตัดสินใจรักตัวเองให้มากหน่อยความรักความสัมพันธ์จะไปต่อได้ในทิศทางที่ดี คือตอนนี้บอกเลยว่าชาวราศีมีนและก็ลัคนามีนอาจจะมีประเด็นและปัญหาใจกันอยู่กับในเรื่องของความรู้สึกแน่ๆจากห้าไม้มีเคมีที่ไม่ลงรอยกันมีความคิดที่ยากลำบากนะครับเก้าไม้คือความรู้สึกแบบอึดอัดความรู้สึกเหมือนแบบรักไปเจ็บไปนะครับสามไม้พยายามเติมเต็มความรู้สึก passion ดีๆให้กับตัวเองมากขึ้นอีกหน่อยหนึ่งอะไรที่เรากำลังคิดในการทบทวนกับสิ่งต่างๆที่มันดูฟุ้งซ่านกับความรู้สึกที่เราแบบจนไม่รู้แล้วว่าตกลงแล้วอะไรจริงอะไรไม่จริงจับต้นชนปลายก็ไม่ถูกเพราะมันมีความรู้สึกแบบอึดอัดใจมีความรู้สึก เซนซิทีฟง่ายอันนี้เป็นสิ่งที่ชาวราศีมีนต้องเคลียร์ความรู้สึกให้กับตัวเองและมันเคลียร์ได้แน่นอนเพราะดาวประจำตัวได้ตำแหน่งธรรมเกณฑ์นะครับอยู่ในเรือน เอ่อที่ห้า ตำแหน่งตรีโกณเนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะครับได้ตำแหน่งมหาอุดด้วยนะแปลว่าจะรู้แจ้งเห็นจริงด้วยตัวของเราเองเนี่ยมากขึ้นเนาะแล้วก็พยายามใช้ความอ่อนโยนอ่อนหวานสิ่งดีๆกับคู่ครองคนรักให้มากหน่อยนะครับมีไพ่ราชินีถือถ้วยนะหกถ้วยนะเพราะว่าอะไร เพราะดาวพฤหัสบดีไปอยู่ในเรือนจันทร์เรือนจันทร์อย่างหมายถึงความอบ อ้อมอารีหมายถึงความเห็นอกเห็นใจเมื่อดาวพฤหัสบดีไปอยู่แล้วเป็นตำแหน่งมหาอุดนั่นแปลว่าเราต้องยอมรับกับสิ่งที่มันเป็นไปนะครับควรที่จะต้องแบบเหมือนใส่ใจดูแล take care กันและกันและความรักความสัมพันธ์จะอยู่กับตัวเราแน่ๆนะครับความรักความสัมพันธ์จะไปต่อได้แน่ๆมันจะยังเป็นอะไรที่ดีต่อกันขอให้เราพยายามปรับรูปแบบในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์ให้มากขึ้นและมี passion ดีๆความรู้สึกดีๆที่เราอาจจะต้องเดินหน้าต่อกับความรู้สึกที่อาจจะต้องแบบมีเป้าหมายที่ไกลกว่าหน่อยนี้กว่านี้อีกหน่อยหนึ่งนะครับแล้วทุกอย่างจะค่อยฟื้นกลับมาโอเคขึ้นอยู่กับตัวเองรักตัวเองใส่ใจตัวเองดูแลตัวเองมากๆแล้วพยายามตกผลึกให้ได้ว่าตัวเราต้องการอะไรสิ่งต่างๆที่เขาทำกับเรามีปัญหามีประเด็นอะไรถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงให้อภัยให้ได้ให้แต่ถ้าให้ไม่ได้ไม่เป็นไรเราก็แค่ให้อภัยตัวเองรักตัวเองมากขึ้นซะแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับมันจะหาทางออกได้เองแหละนะคือผมไม่ต้อง guideline อะไรมากเลยแค่เป็น guideline ให้คุณว่าเดี๋ยวคุณก็จะต้องดีขึ้นเองแต่ให้เราค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับความรักความสัมพันธ์น่ะอาจจะต้องแบบให้เวลากันและกันมากขึ้นหน่อยนะครับดูแลเอาใจใส่กันและกันมากขึ้น ราชินีถือถ้วยคิงถือเหรียญคือเราอาจจะต้อง อบอ้อมอารีความรู้สึกดีๆมอบสิ่งดีๆให้กับกันและกันหนักแน่นมั่นคงต่อความรู้สึกหรืออาจจะต้องพยายามมั่นคงต่ออารมณ์ของตัวเองให้มากหน่อยนะครับเพื่อที่จะ control สิ่งต่างๆให้ดีขึ้นเนาะแล้วก็ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมีโอกาสที่จะกลับมามีโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆใครที่รอโอกาสของการกลับมาของคู่ของคนรักบอกเลยว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะได้รับการติดต่อการสื่อสารกลับมาหรือกลับมารักกันได้อีกครั้งหนึ่งเพราะไพ่ขึ้นตั้งสองถ้วยสิบเหรียญหกถ้วยนะครับบอกเลยว่าพลังงานคือจัดเต็มมาเต็มมันเสียอยู่แค่คำพูดแล้วกันถ้าเรา พูดคิดอ่านเขียนนะครับการพิมพ์โซเชียลต่างๆก็นับนะอันนี้เราก็ต้องระมัดระวังบางทีพิมพ์ไปแล้วเนี่ย คนที่รับสารรับ ข้อความจากเราบางครั้งเขาอาจจะแปลความไม่ถูกต้องหรืออาจจะแบบแปลความอีกด้านหนึ่งทำให้ความสัมพันธ์ของเรากับเขามีประเด็นและปัญหากันเกิดขึ้นอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะหรืออาจจะต้องมีความขัดแย้งในเรื่องของครรลองชีวิตในบ้านโดยเฉพาะคนที่แต่งงานแล้วอันนี้ต้องระมัดระวังมากกว่าปกตินิดนึงนะครับสำหรับชาวมีนเนาะก็อาจจะต้องดูแลสิ่งต่างๆให้มากขึ้นแล้วก็ควรที่จะต้องเคารพในการคิดการตัดสินใจของกันและกันให้มากขึ้นเนาะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นไปในทางที่ดีได้นะครับประสบความสำเร็จได้อย่างดีแน่ๆเพราะว่าความรักความสัมพันธ์ยังไงก็มีความโดดเด่นอยู่แล้วนะครับเนาะพยายามละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างและเริ่มต้นใหม่และรักตัวเองให้มากขึ้นใช้สติให้มากขึ้นและความรักจะกลับมาโอเคมากๆเลยนะครับอย่าลืมว่าเรากับเขายังมีโอกาสที่จะเป็นคู่ครองเป็นคนรักที่ดีนะครับเป็นโซเมทกันจากสองถ้วยก็ฝากไว้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะครับอาจจะยังไม่ตรงทุกคนอาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณรบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ